สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมคลิปที่ 2 ของการประยุกต์ใช้ภาพ LANDSAT-8 เพื่อทำการตรวจสอบอุณหภูมิพื้นผิว หรือว่า Land Surface Temperature นะครับ โดยใช้โปรแกรมระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ArcGIS ในการศึกษาพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับผม
เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติการกันนะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์อุณหภูมิพื้นผิวนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยนะก็คือการ add ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเข้ามานะครับ โดยไปที่ add data นะครับ จากนั้นนะครับเลือกภาพถ่ายดาวเทียมของวันที่ 8 มีนาคม 2561 นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ทั้งหมด 3 band นะครับ นั่นก็คือ band 4 band 5 นะครับ แล้วก็ band 10 จากนั้นนะครับเราก็จะได้ภาพมาทั้งหมด 3 band นะครับ ที่เราได้ทำการนำเข้าข้อมูลเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยเราได้ทำการวิเคราะห์ในพื้นที่ศึกษานั่นก็คืออำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องทำการคลิปรูปภาพก่อนครับ โดยให้เราเนี่ยนำข้อมูล shapefile ของอำเภอเถินจังหวัดลำปางมานะครับ เมื่อได้มาในลักษณะอย่างนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำการคลิปรูปภาพนะครับ ให้เราไปที่ Select Feature นะครับ เพื่อที่จะทำการเลือกพื้นที่ศึกษา จากนั้นคลิกไปที่ Shapefile ได้เลยครับ แล้วให้เราเนี่ยไปที่ Image Analysis นะครับ เพื่อที่จะทำการตัดขอบเขตอำเภอออกมานะครับ เลือกทั้งหมด 3 แบรนด์เลยนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Processing ก็จะมีเครื่องหมายคลิปอยู่นะครับ ซึ่งเป็นรูปกรรไกรก็จะได้ออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ ทำการปิดชั้นข้อมูลกันก่อนนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นพื้นที่ศึกษาของเราเลยนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของขั้นตอนการวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะทำการใช้สมการนะครับในการคำนวณนั่นก็คือสิ่งแรกเลยเราจะคำนวณความส่องสว่างนะครับ โดยเราเนี่ยก็จะให้ไปใช้ที่เครื่องมือ Raster Calculator นะครับ ซึ่งจะไปที่ ArcToolbox นะครับ จากนั้นไปที่ Spatial Analysis Tool ปึ๊บเลือกเป็น Map Algebra นะครับ นี่นะครับก็คือ Raster Calculator คลิกได้เลยครับผม ซึ่งสูตรการคำนวณนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะครับ โดยสูตรการคำนวณนะครับ ก็จะมีค่าคงที่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นค่า radiant multiband นะครับ ก็คือ 0.0324 นะครับ คูณด้วย ข้อมูลแบนด์ที่ 10 นะครับ ที่เราได้ทำการคลิปออกมา จากนั้นนะครับบวกด้วย 0.1 นะครับ ซึ่ง 0.1 ก็เป็นค่าที่ได้มาจาก radiant at band นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นค่าคงที่เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการเซฟโดยตั้งชื่อให้เป็น TOA นะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ก็จะได้ภาพออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะต้องทำการคำนวณอุณหภูมิบรรยากาศนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้เครื่องมือ Raster Calculator เช่นกันนะครับ โดยการคำนวณนะครับจะมีสมการดังนี้นะครับ สูตรการคำนวณนะครับ เราก็จะมีค่าคงที่นะครับ นั่นก็คือ 1,321 ครับ จุด 0789 ครับ หารด้วย อย่าลืมวงเล็บนะครับ หารด้วยลอนนะครับ ลอนของค่าคงที่เช่นกันนะครับ มันก็คือ 774 นะครับ จุด 8853 ในส่วนนี้ก็จะลืมวงเล็บเช่นกันนะครับ จากนั้นก็จะหารด้วยค่า TOA ที่เราได้ทำการคำนวณออกมานะครับ จากนั้นก็บวกด้วย 1 นะครับ ตามด้วยวงเล็บ 2 ตัวนะครับ แล้วก็เราก็จะลบด้วยค่าที่จะต้องทำเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ก็คือลบด้วย 273.15 ครับ จากนั้นก็จะเซฟเป็นไฟล์ bt ครับผม กดโอเคได้เลยครับ ก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็จะทำการคำนวณหาค่าดัชนี NDVI นะครับ หรือว่าค่าดัชนีพืชพันธุ์ โดยไปที่ Raster Calculator เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะมีสูตรการคำนวณนะครับ นั่นก็คือ band 5 ลบ band 4 หารด้วย band 5 บวก band 4 นะครับ ซึ่งในการคำนวณนะครับ เราก็จะ นำ band near infrared นะครับ โดยให้เราเนี่ยไปที่ float ก่อน จากนั้นนะครับเลือกเป็น band 5 ลบด้วย band 4 จากนั้นนะครับก็หารด้วยโดยใช้ float เหมือนกันครับ band 5 บวกด้วย band 4 ครับ ทำการจัดเก็บนะครับ VI ชื่ออาจจะซ้ำนะครับ ก็จะได้ออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะสามารถทำการกำหนดค่าสีได้นะครับ เราก็จะเลือกเป็นสีเขียวละกันนะครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งค่าสูงสุดของดัชนี NDVI ที่เราได้ทำการคำนวณจากภาพดาวเทียม LANDSAT-8 นะครับ จะมีค่าสูงสุดอยู่ที่ 0.47 นะครับ และค่าดัชนีพืชพันธุ์ที่ต่ำที่สุดก็อยู่ที่ -0.1 นะครับ ในกระบวนการถัดมานะครับ ก็จะเป็นการคำนวณหาสัดส่วนพืชพันธุ์สิ่งปกคลุมดินนะครับ เราก็จะใช้การคำนวณโดย Raster Calculator เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะคำนวณหาสัดส่วนของพืชพันธุ์ที่ปกคลุมจากดัชนีพืชพันธุ์ NDVI ในสมการ ที่เราจะทำกันนะครับ โดยสูตรการคำนวณนะครับมีดังนี้เลย สิ่งแรกนะครับให้เรา ไปเลือกเป็น Square นะครับ จากนั้นนะครับนำค่าดัชนี NDVI นะครับมาหา ลบด้วย ค่าดัชนีที่ต่ำที่สุดนะครับ นั่นก็คือ ลบ 0.112042 2034 นะครับ แล้วก็เพิ่มวงเล็บด้วยครับ แล้วก็หารด้วย ค่าดัชนีที่สูงที่สุดนะครับ นั่นก็คือ 0.470935 นะครับ จากนั้นก็ลบด้วยค่าดัชนี NDVI ที่ต่ำที่สุดเช่นกันนะครับ อย่าลืมเติมวงเล็บนะครับสัก3อัน จากนั้นนะครับหาที่จัดเก็บครับผม แล้วก็ตั้งชื่อให้เป็น PV นะครับ ทำการเช็คอีกรอบนะครับว่าตกหล่นไปในส่วนไหนนะครับ อ๋อ เราลืมวงเล็บ ผลที่ได้นะครับก็จะเป็นการคำนวณสัดส่วนพืชพันธุ์ของสิ่งปกคลุมดินนะครับ เราก็สามารถกำหนดสีได้เช่นกันนะครับ โดยการ ไปที่ property แล้วก็เลือกสีได้เลยครับ ก็จะได้ออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการคำนวณค่าแผ่รังสีของ ผิวดินนะครับ ซึ่งสูตรการคำนวณก็จะมีดังนี้นะครับ 0.004 นะครับ จะเป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของการแผ่รังสีนะครับ จากนั้นเราก็คูณด้วย PV นะครับ ที่เราได้ทำการวิเคราะห์ครั้งที่แล้วนะครับ บวกด้วย ค่า การแผ่รังสีมาตรฐานสำหรับพืชพันธุ์นะครับ ก็คือ 0.986 ครับผม เซฟนะครับ ให้เป็น E นะครับ ก็จะได้การคำนวณ ของการแผ่รังสีของผิวดินมานะครับผม จากนั้นนะครับกระบวนการที่6นะครับจะเป็นการคำนวณอุณหภูมิพื้นผิวดินนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้การคำนวณโดย Raster Calculator เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็จะคำนวณหาอุณหภูมิผิวดิน โดยจะตั้งชื่อให้เป็น TB นะครับ ซึ่งก็คือค่าบรรยากาศ จากนั้นก็จะใช้คลื่นความยาวของ คลื่นนะครับ ที่ มีการส่องสว่างของ LANDSAT-8 เท่ากับ 0.00115 นะครับ โดยจะมีสูตรการคำนวณดังนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ เข้าสู่การคำนวณนะครับ สิ่งแรกเนี่ยเราก็จะนำ TB หารด้วย 1 นะครับ จากนั้นก็บวกด้วย 0.00115 ครับ คูณด้วย TB เหมือนเดิมครับผม จากนั้นก็จะหารด้วย 1.4388 นะครับ แล้วก็อย่าลืมเติมวงเล็บนะครับ คูณด้วย ln e นะครับ ซึ่งไอตัว 1.4388 นะครับ จะเป็นค่าคงที่นะครับ จากนั้นนะครับหาที่จัดเก็บครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้เป็น LST เลยครับ นี่ก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะคำนวณหาอุณหภูมิพื้นผิวออกมานะครับผม อย่าลืมวงเล็บด้วยนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องเล็กน้อยครับผม ก็จะได้ออกมาในลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งอุณหภูมิพื้นผิวที่ได้จากภาพดาวเทียม LANDSAT-8 นะครับ จะมีอุณหภูมิพื้นผิวดินสูงสุดอยู่ที่ 33.8 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ 16.36 องศาเซลเซียสครับ โดยอุณหภูมิพื้นผิวนะครับ เราก็จะทำการกำหนดช่วงอุณหภูมินะครับ โดยให้เราคลิกขวา จากนั้นเลือกที่ Property นะครับ มันก็จะปรากฏเป็น Layer Property ออกมานะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่ Classify เพื่อที่เราจะกำหนด ช่วงอุณหภูมินะครับ ซึ่งเราก็จะกำหนดเป็น 10 ช่วงนะครับ จากนั้นทำการกำหนดสีได้เลยนะครับ ตามความเหมาะสม ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งภาพที่ได้นะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิพื้นผิวที่ได้จากการกำหนดช่วงอุณหภูมิจากโปรแกรม ArcGIS นะครับ ของวันที่ 8 มีนาคม 2561 ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำทั้งหมดอีก 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือวันที่ 11 มีนาคม 2562 และวันที่ 13 มีนาคม 2563 นะครับ ซึ่งจะทำได้ออกมาในลักษณะที่เป็นแผนที่ก็ได้เช่นกันนะครับ